แท้ที่จริงแล้วในปัญญาจารย์ 11 ข้อ 6 พูดแบบนี้บอกว่าเวลาเช้าเจ้าจงหว่านพืชของเจ้าและพอเวลาเย็นก็อย่าหดมือของเจ้าเสีย หมายความว่าเช้าไปหว่านข้าว ตอนเย็นก็อย่าไปนั่งเฉยๆหาอะไรทำถัก knitting นะทำอันนู้นทำอันนี้ทำเบเกอรี่ขายเหมือนมันตอนนี้มีหลายคนทำบราวนี่ขายนะครับ ทำคุกกี้ขาย พี่น้องพระคัมภีร์บอกว่าเพราะเจ้าหาทราบไม่ว่าการไหนการนี้หรือการนั้นจะเจริญเราไม่รู้ พระเจ้าจะอวยพรงานนี้หรืองานนั้นแต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าให้เรานั่งเฉยๆพี่น้องความเป็นจริงพระเจ้าอยากให้เรา ทำอะไรบางอย่างแท้ที่จริงพระเจ้าอยากให้เราเป็นพรนะครับรับพรและเป็นพรกับโลกเอเมนไหมครับกับคนที่ใกล้ชีวิตของเรา พี่น้อง ถ้าพี่น้องดูจริงๆในพระวจนะของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเนี่ยบอกว่าขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในสวรรค์เป็นอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นใน แผ่นดินโลกนี้